แจกพิกัดกินเนื้อวากิวน้ำแร่ A ห้า ลุ้นบินแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นฟรี เราอยู่ที่ร้าน Kagonoya ร้านชาบูต้นตำรับของแท้จากโอซาก้าทาน Kagonoya คอร์สเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า
ก้า
บาทขึ้นไป และเพิ่ม Kagonoya เป็นเพื่อนในไลน์และกดสมัครสมาชิกฟรี รับไปเลยคูปองลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นสองใบต่อคนทันที
เอาชนแก้ว
มาแล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบ รสชาติจะเป็นยังไงไปลองชิมกันโลนะวากิว
เนื้อคุโร
A ห้า ที่ถูกเลี้ยงด้วยน้ำแร่ค่า
มูล
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกฟรีฟรีแทรกสวยสุดๆ
ลายมัน ค่อยๆ
ลวกเนื้อกับน้ำซุปสุกี้สูตรต้นตำรับจากญี่ปุ่นด้วยไฟอ่อนๆ จนสุกได้ที่ไข่ไก่สดๆ
จิ้มไข่
คืออร่อยสุดๆ อร่อยตะโกน หอมๆหวานๆมันๆนัวๆนุ่มๆ ละลายไปเลย
เรียกว่าถูก
ใจแจ้สุดๆกิวชีสเมลอนฉ่ำๆหวานๆหอมๆเค็มๆมันๆนัวๆเปิดต่อมรับรสได้โคตรดีเนื้อคุโรฮานะวากิว
วากิว โร
A ห้า ตุ้มระเบิดความอูมามิในหนึ่งคำแบบจัดเต็มไปซูชิเนื้อวากิวเอาไซเอาไงดีเอาไงดี
ตัดสลับ ย้ำย้ำ
ย้ำกันด้วยซูชิเนื้อคุโรฮานะวากิว A ห้า แบบต้องตะโกนโอ้ยไปต่อไปต่อในปากฟินสุดๆกับเนื้อออสเตรเลียชาบูจุ่มน้ำจิ้มงาหอมมันกลมกล่อมลงตัวสุดๆวากิวเอาไซลายสวยหอมมันนุ่มละมุนลวกผ่านน้ำซุปชาบูร้อนๆจิ้มกับพอนสึเปรี้ยวอมหวานกลมกล่อมอร่อยฟินแบบไม่ต้องบินไปไหนกับเนื้อ
โอ้ ละลาย เนื้อ อิ่มฟิน
ยู เอ็ก short plate สุดพรีเมียมละลายในปากจุ่มชาบูร้อนๆจิ้มน้ำจิ้มพอนสึสูตรเด็ดอะโคตรดีละมุนนุ่มละลายกับเนื้อหมูสันคอจิ้มน้ำจิ้มงาที่ตั้งไว้รอหอมมันกลมกล่อมถูกใจถูกใจดำคุโรบุตะในน้ำซุปชาบูร้อนๆโคตรละมุนลิ้นไขมันแทรกในนี้จิ้มกับพอนสึเปรี้ยวอมหวานฟินฟินคอนชาบูลวกจะสุกพอดีกับน้ำจิ้มพอนสึเปรี้ยวอมหวานรสชาติเข้ากันแบบพอดิบพอดีมันแทรกกำลังดีละลายละลายเทมปุระกรอบฟูหอมหวานอร่อยทานคู่กับน้ำจิ้มเทนซิยุสูตรเด็ดฟินแบบไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นต่อไปต่อ
ฟินละ หมูดำ เบค กุ้ง ไป ละลาย
ในปากแบบฟินสุดๆกับแซลมอนซาชิมิเนื้อนุ่มหวานมันแทรกกำลังดีทานคู่กับวาซาบิและโชยุอร่อยสดชื่นมันเนื้อกับไข่ดองโชยุหอมๆมันๆนัวๆอร่อยลงตัวจะต้องลองขออีกถ้วยซูชิแบบเต็มคำน่าทานมากแซลมอนวางปูอัดจัดน่าทานหนอทอดตามด้วยโรลมีมากพออาเกะของทอดนี้ดีจริงๆผักรวมกับซุปทงคตสึหอมๆมันๆหวานๆนวลๆห้ามพลาดไอศกรีมคุโรนะวากิว
ข้าวผัด ลอง แซล ปีกไก่ คุชิ ชุด ไอ
A ห้า พร้อม crumble กรอบๆหวานๆกับวากิว A ห้า ตุ๋นในช็อกโกแลตทานทุกอย่างพร้อมกันอร่อยฟินไอศกรีมสุกิยากิสุดแปลกกับขนมฮิยาชิหอมอร่อยท้าให้ลองแรกกับฮิงาชิขนมญี่ปุ่นสุดฟินหอมฟุ้งหวานละมุนละลายในปากให้โคตรดีเซนพุดดิ้งพุดดิ้งนุ่มๆเด้งๆในน้ำแร่อร่อยฟินจนอยากบินไปแช่ออนเซ็นอย่าลืมแวะกินเนื้อวากิว
ไอศ ครั้ง ออน อย่าลืม
A ห้า น้ำแร่ลุ้นบินแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นฟรีทั้งทริปที่ร้าน Kagonoya กันนะ
รู้
แล้วรออะไรกด save ไว้แล้วไปลองกัน